สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีนสุดยอดยีนตอนที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ดวงตาสีเลือดสีหน้าของนายวินนั้นดูแปลกมากขอนำวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้กลับมาด้วยเมื่อวิดีโอถูกเล่นหานเซินก็เข้าใจสีหน้าที่แปลกของนายวินวิดีโอเริ่มเล่นด้วยเส้นทางหินมันเป็นถนนที่พวกเขาขุดพบหานเซินไม่รู้ว่าพวกเขาเลือกตำแหน่งที่เริ่มจะขุดได้ยังไงกันแต่มันเห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่แค่การขุดแบบสุ่มๆด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขารู้ว่าควรจะเริ่มจาก ตำแหน่งไหน เผ่าเฮลควบคุมการขุดในวงกว้างแต่เมื่อคุณหญิงมิเรอร์และคนของเธอมาถึงพวกเขาก็ลดขอบเขตการขุดจนเหลือเพียงแค่สามจุดเท่านั้นจากจุดตรงกลางก็คือจุดที่พวกเขาเริ่มขุดเป็นจุดแรกขณะที่วิดีโอดำเนินต่อไปมันก็เผยให้เห็นเส้นทางหินที่แยกออกอย่างซับซ้อนจนกระทั่งหินเปิดออกและเผยให้เห็นห้องขนาดใหญ่ที่นั่นหานเซินพบสิ่งที่ดูเหมือนกับตุ๊กตาที่คุณหญิงมิเรอร์พูดถึงรูปปั้นนั้นมีความสูงสิบเมตรมีสีดำสนิททั้งตัวมันเนื้อเดียวกับหินที่อยู่รอบๆมันเป็นรูปปั้นของผู้ชายที่กำลังนั่งขัดสมาธิ แขนของเขาไขว้กันเป็นรูปตัว เอ็กซ์ ดวงตาของชายคนนั้นเป็นเหมือนที่คุณหญิงมิเรอร์บอกมันมีสองรูม่านตาในแต่ละดวงตาของพวกมันก็เป็นสีแดงด้านหลังของรูปปั้นยังมีแขนและมืออีกจำนวนมากพวกมันก่อ รวมกันเป็นรูปร่างดวงประทีปซึ่งเหมือนกับดวงตาสีแดง สองรูม่านตา การมองไปที่รูปปั้นรู้สึกราวกับว่าดวงตาประหลาดนับไม่ถ้วนกำลังจ้องมองออกมาจากหน้าจอหันเซินแค่มองดูพวกมันผ่านทางวิดีโอแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ขนลุกขึ้นมาคุณหญิงมิเรอร์และไนท์วินเองก็รู้สึกหนาวเช่นเดียวกัน วิดีโอนั่นไม่ได้จับภาพรูปปั้นเป็นเวลานานนัก มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและเผยให้เห็นบางสิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า ในรูปปั้นนั้น หายเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่งมันเป็นรูหยาบๆที่ดูเหมือนจะขุดด้วยมือเปล่าหรือกรงเล็บกำแพงอุโมงค์นั้นแปดเปื้อนไปด้วยเลือดร่องรอยของกรงเล็บสลักลึกเข้าไปในผิวของอุโมงค์ขณะที่วิดีโอดำเนินต่อไปเลือดก็เผยออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ เลือดค่อยๆย้อมทุกส่วนของอุโมงค์จนกลายเป็นสีแดงและดำ ภาพที่เห็นนั้นทำให้รู้สึกขนลุก ถ้ำนั้นไม่ได้ถูกขุดด้วยมือหรอกใช่ไหม หันเซินอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา ถึงแม้ Extreme King จะไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคนงานมากนักแต่พวกเขาก็รับสมัครแค่คนที่เป็นระดับมาร์ควิสเป็นอย่างน้อย เหล่าผู้คนนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ของตัวเอง อาวุธของพวกเขา อาจจะไม่ใช่สมบัติในตำนานแต่พวกมันก็เป็นอะไรที่ ควรจะพอใช้ได้และพวกเขาก็จะไม่ได้เอาเครื่องมือของตัวเองมาทาง Extreme King ก็จะมอบสมบัติซีโนเจนิกให้กับพวกเขา พวกเขาไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้มือตัวเองขุดอุโมงค์นั่นแต่ดูจากเลือดและรอยขีดข่วนที่ถูกทิ้งเอาไว้มันเห็นได้ชัดว่าอุโมงค์นั่นเป็นผลงานที่ ถูกขุดด้วยการใช้เล็บและมือเปล่ามันไม่ได้ถูกขุดด้วยเครื่องมือใดๆ คุณหญิงมิเรอร์และไนท์วินมองดูวิดีโอด้วยสายตาที่งุนงงพวกเขาไม่ได้ตอบคำถามของหานเซิน แต่หานเซินรู้ว่ามันเป็นความจริงโดยไม่ต้องฟังคำยืนยันจากพวกเขาหานเซินมองดูวิดีโออีกต่อไป และไม่นานเขาก็เห็นถึงศพของมาร์ควิส ที่เป็นหัววัวคนหนึ่งแทนที่จะเป็นมือมันมีแค่ก้อนเนื้อเละๆที่อยู่บนปลายแขนของคนคนนั้น ส่วนกระดูกอีกข้างหนึ่งก็ยื่นออกมา จากเนื้อหนังและถูกขูดจนเละ เมื่อได้เห็นภาพนั้นหานเซิน ก็ไม่สามารถหยุดที่จินตนาการถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ชายคนนั้นคงขุดอย่างบ้าคลั่งด้วยมือเปล่าจนนิ้วได้รับบาดเจ็บแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงขุดต่อไปจนมือเขาไม่เหลืออยู่สุดท้ายแล้วเขาก็เสียชีวิตไปเพราะเสียเลือด วิดีโอไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นภาพที่น่าสยดสยองถูกเล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหานเซินเห็นซากศพกระจัดกระจายอยู่ตลอดอุโมงค์นั่น พวกเขาอยู่ในท่าทางที่เหมือนกันตัวของพวกเขาเอนไปด้านหน้าเพื่อที่ใช้มือขุดกำแพงบางคนนั้นขาด ไปครึ่งฝ่ามือบางคนก็หายไปทั้งแขน ถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วพวกเขาก็ยังคงอยู่ในท่าขุดใบหน้าของพวกเขาดูเหมือนกับว่ากำลังตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ แต่ลึกๆในใบหน้าที่ดูตื่นเต้นนั้นมีร่องรอยของความหวาดกลัวอยู่ด้วยพวกมันเป็นความหวาดกลัวที่ฝังลึกในกระดูกของพวกเขาดวงตาของคนที่ตายไปแล้วทุกคนเปิดอยู่และเผยให้เห็นรูม่านตาสีแดงเส้นทางหินนั้นไม่ใช่แค่เส้นทางอีกต่อไปมันเป็นเหมือนกับสุสานที่ขุดเป็นทางเต็มไปด้วยเลือดดยุคและมาควิสมากมายตายในเส้นทางหินนั่นและยิ่งลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ภาพที่ได้เห็นก็เลวร้ายขึ้นเท่านั้น วิดีโอปิดท้ายด้วยภาพประตูบานหินหนึ่งเป็นอย่างที่ไนท์วินบอก มันเป็นประตูที่ดูเหมือนกับทางเข้าสู่เหมืองขนาดใหญ่ ทั้งสองด้านของประตูนั้นเป็นสีแดงราวกับว่าพวกมันถูกป้ายไปด้วยเลือดและมีรอยครึ่งวงกลมมากมายบนประตูที่ถูกทิ้งเอาไว้ ประตูนั่นสูงสิบเมตรเนื่องจากอุโมงค์ ขุดมาตรงกับประตูพอดีมันจึงมีเพียงแค่หินล้อมบานประตูอยู่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นสิ่งมีชีวิตอยู่หลังประตูนั่น แต่สิ่งที่อยู่หน้าประตูทำให้หันเซินรู้สึกหนาว คนงานที่เสียชีวิตมากมายที่อยู่รวมกันหน้าประตูเหมือนกับว่าพวกเขาพยายามจะหนีจากขุมนรกแขนพวกเขายื่นออกไปข้างหน้าราวกับพยายามจะคว้าความอยู่รอดที่ไม่มีอยู่จริง เล็บของพวกเขาถูกทำลายและเลือดจากมือของเขานั้นย้อมประตูแต่มันก็ไม่มีใครสามารถเปิดประตูเข้าไปข้างในได้ คนงานที่รอดมาได้ทุกคนนั้นตายอยู่ที่หน้าประตูนี้เลือดของพวกเขานองอยู่ตรงหน้าประตูราวกับทางเข้าสู่นรก ใบหน้าของไนท์วินดูแย่พวกเขาตายกันหมดแล้วทุกคนไม่มีใครเหลือรอดแม้แต่คนเดียวพวกเขาทุกคนเป็นบ้าและเอาแต่ขุดยังไม่หยุดไม่หย่อน หินพวกนั้นแข็งมากๆถึงจะใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องขุดก็ยังยากเลยแต่พวกเขาใช้เล็บมือของตัวเองเพื่อขุด พวกเขาเริ่มมีเลือดไหลออกมาอย่างรวดเร็วแต่เมื่อหินถูกสัมผัสด้วยเลือดมันก็เหมือนกับว่าหินอ่อนตัวลงและช่วยให้พวกเขาขุดมันได้แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังทำให้พวกเขาบาดเจ็บอยู่ดี พวกเขาขุดต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเสียชีวิต เสียงของไนท์วินสั่นไหว ถึงแม้เขาจะเป็นระดับเทพเจ้า แต่สิ่งที่เขาเพิ่งจะเห็นได้เห็น คงเป็นเหมือนกับฝันร้ายอยู่ดี สถานที่แห่งนี้มันต้องสาป หานเซินรู้สึกแย่ เขาอยากจะพาเป่าเอ๋อหนีออกไป ถึงแม้พวกเขาจะพานกแดงน้อยมาด้วย แต่มันมีบางสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับสิ่งที่ แม้แต่คุณหญิงมิเรอร์ที่เป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าที่แข็งแกร่ง ก็ยังได้รับผลกระทบ ดังนั้นมันจึงมีโอกาสที่นกแดงน้อยจะไม่รอดเช่นเดียวกัน หนีเถอะ พวกเราต้องหนี พวกเราต้องไปอยู่ในที่ที่เลวร้าย แบบนี้ตามพวกเราไปไม่ได้อีกแล้ว ฮันเซนตัดสินใจ เขาต้องการจะออกไปจากที่นี่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถึงแม้คุณหญิงมิเรอร์จะพยายามหยุดเขา แต่เขาก็จะไปจากที่นี่ ดวงตาของเจ้า จู่ๆคุณหญิงมิเรอร์ก็พูดขึ้นมา ขณะที่มองไปที่ดวงตาของฮันเซน ความกลัวปรากฏบนใบหน้าของเธอ เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของข้า หัวใจของฮันเซนเต้นรัว เขารู้ว่านี่มันแย่แล้ว โดยไม่ลังเลฮันเซนสะบัดมือเรียกเรียกน้ำเรียกกระจก เพื่อส่องดูตัวเอง ในจังหวะนั้นฮันเซนก็รู้สึกว่าความกลัวฝังในกระดูกของเขา ดวงตาสีดำของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง และยิ่งไปกว่านั้น รอยแยกวิ่งฝ่ากลางรูม่านตาทั้งสองของเขา รูม่านตาวงกลมกลายเป็นรูปของน้ำเต้า และพวกมันก็ค่อยๆแยกออกจากกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผม